อ้าวทำงาน ก่อนกินข้าวเช้า สัก เจ็ดสองเจ็ดก็ยังดี อืม ลงไปใส่ละ เออคันดัง เนี่ยเอาแต่เช้าเนี่ยมัน มีหมู่มากวนเอาแต่เช้าเลย
โอ้ งอน งอนมาแต่ห้างวันแล้ว หาวแล้วก็กอดงอน
อืมมันขาดเลยบาดคือปัดโลด เอ้ยน้อย นั่นอันนี้แล้วเถอะเว้ย เนี่ยทั้งหัวนี่สิมักอยากยุ่งอยู่ เขียวหูก็ได้ พันกันเริ่มอมเริ่มเอิ่ม
ก็ได้มาตรฐาน
มาตรฐานของเพิ่นเนาะ มาตรฐานของเพิ่นได้ส่ำนี้สิว่าจั่งใดล่ะ
ของบาทเขา
อืม
เออ ได้ยี่สิบสองตรง
<laughs>
เออ ที่หอดเนาะ ของคนผมมา
เพิ่นก็เคยได้เนาะอืม
ก็จะหอดเนาะ ที่ได้สิบเก้าคน
เคยได้มันก็เคยหั่น
พอแล้วขวดลงแล้วก็หา ก็เจ็บโดนแล้วดิ
สระบาดขึ้นติ คือลมเย็นดีอยู่พุ่นน่ะ ขัดอุ้ยขัดอุ้ย
ให้มันเจอแต่ลมเย็นรู้สึก
เออมัน หม้องโตติหึ เมียงมันบ่แม่นหม้องโตมันขอดเมียงอยู่นี่ ดึงมีจนยืด เอ้ยเนาะ อืม พุ่นล่ะยืดไปบักไกลเลย ตายแล้ว ติดอยู่หูกันสวยแล้วเพิ่นน่ะ
กันใส่มันขมหนึ่ง
มันบาด
เขียน เออให้มันอันนั้นเข้าไป
มันต้องเอา ขี้อันนี้มาอัดซะก่อน แล้วสิไปเอานี่อัด จักหน่อยจัก ลองเฮ็ดเบิ่ง
ห่วย
อืมเป็นจั่งซี้เนาะบาดนี้เนาะ อืม อืมเป็นจั่งซี้ โอ้ยแย่แล้วครับ
ตอนนี้ก็สิเบิดก็สิท่วม
อืม มันก็สิท่วมนั่นล่ะมันอยู่ มันสิท่วมแล้วก็ว่าเอาไปมัน มีมันขาดเนาะมันก็ ได้มีใส่กันมันก็ธรรมดา แล้วก็มาสืบหม้องสิใกล้สิแล้วหลอดสุดท้ายสืบมา เก็ดเรื่องยาวๆลางอันเหลือครึ่งเดียวแม่นเนาะ ยากก็มันยากว่าสิซ้ำเนาะเออตำมาจนว่า นี่ขึ้นบักลำไยที่แรกบักมะละอีหลีล่ะบ่มา เหลืออยู่พัวทางนี้อยู่ เสียงหว่านข้าวนำแต่เช้าปานบ่ทันแล้วอยู่ หว่านคักหว่านแหน่เหรอ พู้นล่ะแฮ่งเร่งใส่ อืม จบส่ำนี้ล่ะพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่